ไฟกันหนาวเสีย มันเห่อนะไอ้แซกเนี่ย ห่างไม่ได้เลยมึงอะเห็นถือกล้องปั๊บเอาปุ๊บละจักมีอะไรก็เปล่าก็หมายรู้ดูอายุหน่อยเอานะเอาเดี๋ยวมามามา อายุขึ้นอ่ะยุไม่ได้อ่ะยุปั๊บมันเอาไปละไอ้แซกเนี่ยดูที่เนี่ย เช้า เอฟ ซี เอาไป เนี่ยดูกล้องเลยนะเนี่ยดูกล้องเลยนะ ดูกล้องเลยนะเขาอ่ะ มาใกล้กล้องแกไปเอาตรงนู้นแหละ ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละเออเอาคุยเข้า เออนั่นแหละคุยเข้ามันบอกได้ไง ไอ้หมัดตะกแตนฉายามันเนี่ยนะไป อะ ยังไม่ไหวเนี่ยขนาดนี้ยังไม่เท่าไหร่เนี่ย ทานแล้วไอ้มอม อืม ดูอะไร เอ้า อะไร ฮะ